อ่ะ จะคุยอะไรอีกไหม เอาเรามาดูรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมพื้นฐานเลย นะ เดี๋ยวจะกำหนดเป็น A มุม A มุม B มุม C สามเหลี่ยมนี้ก็คือสามเหลี่ยม A B C หรือจะเป็นสามเหลี่ยม B C A หรือจะเป็น C A B ไม่ผิดนะ หรือจะเป็น ย้อนก็ได้ ย้อน A C B C B A แล้วก็ B A C อย่างเงี้ย แล้วสามเหลี่ยมก็จะมีหกชื่อ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดเลย ไม่มีอะไรผิดสักอย่างนะวิธีการเรียก นะครับ คราวนี้เรามาดูต่อ มุมเนี่ย มุมภายในก็จะต้องรวมกันแล้ว เนี่ย มุม A มุม B มุม C ต้องรวมได้อย่างนี้ A บวก B มุม A บวกมุม B บวกมุม C เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะ เขาล็อกไว้นะ ว่าจะต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เอาหลักการตัวนี้ไปใช้ต่อนะครับ หลักการตัวนี้จะใช้ได้ตลอดเลย นะ มุมหนึ่ง มุมสอง มุมสามเนี่ย หนึ่ง บวกสอง บวกสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ อ้าวเรามาดูอีก ถ้ามุม เราอยากรู้มุมสองล่ะ อยากรู้มุมสองก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้น นะครับ แล้วก็ลบออกจากผลบวกของอีกสองมุม ก็คือมุมหนึ่งบวกกับมุมสาม นี่คือเราจะได้เท่ากับมุมสอง เห็นไหม มันจะวนอยู่แค่นี้ นะครับ เอาถ้าเราอยากจะรู้มุมหนึ่ง ถ้าเราเราอยากจะรู้มุมหนึ่ง มุมหนึ่งก็ต้องอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม เป็นยังไงต่อ ก็ต้องลบกับ มุม สองบวกมุมสาม อันนี้ตามหลักการนะ อันนี้ตามหลักการ เอาไปดูต่อ ถ้าเกิดเราจะอยากรู้มุมสาม มันก็จะมาจากมุมสามก็ต้องมาจากอีกสองมุม ใช่ไหมลูก หนึ่ง สอง ลบมุมหนึ่ง แล้วก็ลบออกด้วยมุมสอง เห็นปะ เนี่ย นี่คือสามเหลี่ยม หลักการมีแค่นี้เองนะครับ